สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี ซิก อี แอล เอ็ม กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะที่ห่างหายไปหลายสัปดาห์มากๆเลยนะฮะวันนี้นะครับทางค่าย Uwell ออก Pod Open System ตัวใหม่ออกมาอีกแล้วนะฮะก็จะเป็นเจ้า Caliburn เอ ทรี นั่นเองนะครับ Caliburn เอ สาม นั่นแหละในก่อนหน้านี้ฮะทาง Uwell เนี่ยได้ประสบความสำเร็จนะฮะกับทาง Caliburn เอ ทู เป็นอย่างมากๆเลยนะฮะแล้วก็ในวันนี้ออกตัวใหม่มานะฮะก็จะเป็นเจ้าตัว Caliburn เอ สาม นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับกับเจ้า Uwell Caliburn เอ สาม นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราดูจากแพ็กเกจภายนอกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะฮะแพ็กเกจภายนอกของเขานะฮะจากที่ดูๆเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบว่าคล้ายกับตัวเดิมๆที่เขาทำออกมานะค่อนข้างคล้ายกันเลยครับผมก็ยังมีตัวเครื่องนะฮะข้างหน้าที่เขียน Uwell Caliburn นะครับแล้วก็ข้างล่างเขียน Caliburn เอ ทรี Pod System ครับผมส่วนในด้านข้างตรงนี้ฮะก็จะเป็นช่องทางการติดตามของเขานะฮะก็จะมี ไอ จี Facebook Twitter TikTok แล้วก็ YouTube นั่นเองนะครับผมก็ลองไปติดตามกันดูได้เลยนะแล้วก็ในส่วนข้างหลังครับตรงนี้ก็จะบอกเรื่องรายละเอียดต่างๆนะฮะซ้ายบนสุดตรงนี้ฮะเขาจะเขียน Proforce Flavor Adjustment Technology นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของทาง Uwell ที่เขาทำมานะฮะแล้วก็ทางขวาตรงนี้ฮะเขาเขียนว่า Ignition Lock Function นะฮะตัวเครื่องน่าจะล็อกได้อะไรประมาณนี้นะครับสิบห้า minute fast charging ครับเขาบอกว่าใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะฮะถือว่าค่อนข้างเร็วมากๆครับผมแบตเตอรี่ของเขาความจุอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับความจุแบตเตอรี่ยังเท่าเดิมนะฮะ ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับเทียบกับเจ้าตัว เอ ทู นะแล้วก็ความจุน้ำยาอยู่ที่ สอง มิลลิลิตร นะครับผมตัวนี้แล้วก็ในแพ็กเกจของเขานะครับก็ให้ตัวเครื่องมาหนึ่งเครื่องครับให้คอยมาสองตัวคอยของเขาจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะฮะตัวนี้จาก เอ ทู เนี่ยมันจะเป็น ศูนย์จุดเก้า นะฮะตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วแล้วก็ใบ user manual นะฮะตัวนี้จะไม่มีสายชาร์จ ยู เอส บี ให้มานะครับผมในส่วนข้างล่างตรงนี้ครับเขาจะเขียน Caliburn เอ สาม Pod System Blue นะฮะสีที่ผมได้มาเป็นสีน้ำเงินนะฮะก็จะเป็นตามนี้เลยแล้วก็จะมีสีอื่นๆด้วยผมจะขึ้นรูปมาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่าเป็นยังไงนะฮะ เปิดออกมาครับผมจะมีประมาณนี้นะฮะนี่จะเป็นคอยสำรองอีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องครับ ข้างล่างมีอะไรข้างล่างจะเป็นใบ user manual นะฮะโอ้เขาใส่ซองมาค่อนข้างโอเคเลยนะฮะนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบ user manual กันสักเล็กน้อยก่อนนะฮะดูในเรื่องของตัวสเปคอะไรของเขาหน่อยนะฮะจากตัวเครื่องก็จะมีเรื่องปุ่มกดอะไรพวกนี้มี drip tip เรื่องหัว pod นะฮะทั่วไปนะครับอันนี้แล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องสเปคตัวเครื่องของเขาครับ material ของเขายังคงเป็นแบบเดิมนะฮะ พี ซี ที จี ครับผสมอลูมิเนียมก็จะเป็นพลาสติกผสมอลูนั่นเองนะขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยเก้าจุดแปด คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สามสิบเอ็ด กรัมครับ จุน้ำยานี้ผมแจ้งไปแล้วนะฮะ อยู่ที่ สอง มิลลิลิตร Output Power ตัวนี้สามารถจ่ายไฟอยู่ที่ สิบสาม วัตต์นะครับ แบตเตอรี่นี้ผมก็บอกไปแล้วนะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานต่างๆนะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปอ่านกันดูได้เลยนะ แต่จริงๆผมเชื่อว่าการใช้งานของ Caliburn เนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ โอเค ก็ข้ามไปในเรื่องของ by user manual เลยละกันนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันต่อเลยละกันนะฮะถ้าดูจากภายนอกเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเจ้าตัว Caliburn เอ ทู มากนักนะครับ แต่มันมีแต่มันมีจุดที่แตกต่างอยู่ครับผม เอาในเรื่องตัวเครื่องก่อนละกันเนาะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะฮะข้างบนตรงนี้ปกติถ้าเป็นตัว เอ ทู เนี่ยมันจะแบบว่าเรียบตรงไปเลยนะ แต่ว่าตัวนี้จะมีความโค้งนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะ ด้วยความที่เขาใส่หัว pod ตัวใหม่มาด้วยนะฮะคอยตัวใหม่มาด้วย อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันช่วยในเรื่องอะไรนะฮะ แต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ แล้วก็ยังมีปุ่มกดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้รูลมก็ยังเหมือนเดิมนะครับสองฝั่ง แล้วก็ข้างล่างครับรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C ฮะแล้วก็ในเรื่องตัวขั้วของเขานะฮะก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะเหมือนจะมีซีลที่แบบว่ากันน้ำยาซึมเข้าไปนะฮะตรงแม่เหล็กของเขานะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะฮะแต่ก็รู้สึกได้ว่าเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะอันนี้ส่วนในเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะกดเปิดปิดเหมือนเดิมนะครับห้าครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับรู้สึกจะอยู่แค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะข้างหลังไม่รู้มีหรือเปล่านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าไม่มีนะครับจะอยู่แค่ตรงนี้นะแค่นั้นเลยก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวเครื่องของเขานะก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะตามสไตล์ Caliburn นะฮะง่ายๆเข้าใจง่ายๆครับผมส่วนหัว pod ของเขาครับวันนี้ผมเอามาเทียบทั้งสองตัวเลยนะฮะทั้งเจ้า เอ ทู แล้วก็ เอ ทรี นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะว่าต่างกันยังไงบ้างนะครับด้วยขนาดเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะมากนะครับตัว เอ ทู เนี่ยก็เป็น feel แบบนี้นะตัว เอ ทู จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะเรียบๆไปตรงนี้นะฮะแล้วก็ขั้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับส่วนตัว เอ ที ครับจะเป็นประมาณนี้ฮะจะมีความโค้งมนมากกว่านะฮะเพื่อเข้ารูปตัว pod ของเขานะครับและขั้วเขาดูเปลี่ยนไปประมาณนึงเลยเหมือนกันครับผมที่สำคัญเลยมีคำถามนี้แน่นอนครับว่ามันสามารถใช้ด้วยกันได้ไหมต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้แน่นอนครับผมผมใส่ให้ดูนะอันนี้คือเอาหัว เอ ทู นะฮะมาใส่กับเจ้าตัว เอ ที ใส่ไม่เข้าเลยนี่นะฮะใส่ไม่เข้าเหมือนตัว เอ ทู จะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับก็แสดงว่าตัว เอ ที ก็ไม่สามารถใช้กับตัว เอ ทู ได้เช่นกันนะครับอันนี้ในเรื่องการเติมน้ำยานะฮะปัญหาหลักๆที่ผมเจอมานะฮะสำหรับเจ้าตัว เอ ทู ที่ผ่านมาเนี่ยการหักหัวจะค่อนข้างยากมากๆครับแต่เขาบอกว่าตัว เอ ที เนี่ยเขาแก้มาในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมลองดูนะว่ามันเปิดง่ายขึ้นไหม ถ้าสำหรับผมเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะค่อนข้างแข็งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็แข็งเหมือนเดิมนะฮะนี่แต่พอเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคอนนะครับมันก็ไงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังแข็งอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันดีกว่า โอเคเมื่อเติมน้ำยาเข้าไปแล้วนะฮะก็ปิดให้สนิทนะครับผมโอเคครับผมก็ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตแช่น้ำยาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก่อนละกันนะฮะและเดี๋ยวเรามา test feel สูบกันนะฮะกับเจ้า Caliburn A ที นะครับผมรอสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็แช่น้ำยามาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมลอง test ทั้งสองแบบเลยแล้วกันนะฮะทั้งกดสูบแล้วก็ auto sensor airflow นะฮะเอาจริงก็ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรกันหรอกครับว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันมากมายไหมผมสำหรับผมผมรู้สึกว่า Caliburn เนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะระหว่างการกดสูบและไม่กดสูบนะครับโอเคเดี๋ยวลอง test feel สูบกันดูแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมจากที่ลอง test นะฮะเอาในเรื่องของ feel สูบก่อนเลยแล้วกันนะฮะ feel สูบถามว่าแตกต่างจาก เอ ทู มากไหมสำหรับผมก็ไม่ได้มากมายอะไรครับแต่ว่าด้วยความที่คอยตัวนี้มันเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ครับพอมันเป็นคอยที่ค่าโอห์มสูงขึ้นเนี่ยการจ่ายไฟมันจะเบาลงครับด้วยตัวนี้มันเป็น auto adjust ด้วยมันจ่ายไฟตามค่าโอห์มนะฮะความรู้สึกผมคือมันจ่ายไฟนุ่มนวลกว่าเดิมครับแต่ในเรื่องโทนกลิ่นและรสชาติไม่ได้จางหายไปนะยังรู้สึกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับเจ้าตัว เอ ทู อยู่ครับคือมันเป็น feel ที่คุ้นเคยเลยถ้าเกิดคนที่เคยใช้ เอ ทู เนี่ยจะค่อนข้างคุ้นเคยเลยแต่จะรู้สึกว่ามันนุ่มนวลกว่าครับในเรื่องรสชาติกลิ่นแล้วก็การรีด nic ถือว่าทำออกมาได้มาตรฐานนะสำหรับคนที่เคยใช้ เอ ทู อยู่แล้วผมเชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยกดปุ่มสูบแล้วก็ไม่กดปุ่มสูบแตกต่างกันไหมสำหรับผมไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับใกล้เคียงกันเลยแล้วก็ข้อแนะนำอีกเรื่องนึงตัวนี้แนะนำให้ใช้กับ ซอนิก เท่านั้นนะครับผมส่วนน้ำยา ซอนิก ที่ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำพวก nic สามสิบก็ได้นะแต่อาจจะรู้สึกว่าบางไปหน่อยแต่ถ้าเกิดใช้พวก nic สี่สิบแปด ห้าสิบเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะตึงอยู่พอสมควรเลยครับโดยรวมนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนไปผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องตัวหัว pod ครับหลักๆเลยนะแล้วก็ในเรื่องของปัญหาการรั่วซึมเนี่ยอันนั้นคือก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมคิดว่าอาจจะแก้มาหรืออาจจะยังไม่ได้แก้นะครับคืออันนี้ก็ต้องลองใช้ดูกันไปก่อนแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะฮะก็ต้องลอง test กันดูนะฮะแต่ผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างนุ่มนวลนะฮะ feel สูบถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับคนที่ชอบ feel แบบ เอ็ม ที แอล เอ็ม ที แอล นิดนึงนะจะค่อนข้างโอเคเลยครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะกับเจ้าตัว Caliburn เอ ที นะฮะใครที่เป็นสาวก Caliburn นะฮะก็ลองไปหาตามกันดูได้เลยครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังรีวิวในวันนี้นะครับผมถ้ามีอะไรผิดพลาดไปยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้ามี product อะไรมาใหม่ๆนะครับผมผมจะรีบหยิบมารีวิวให้เร็วที่สุดเลยครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ